แม่งเอ้ยนัดไม่เป็นนัดบอกจะมาถ่าย Advice Spectrum มาอ้างงาน Commart
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วตอนแรกนัดกันไว้แล้วนะ
เอ้า
เคียวไม่ไหวเลยพอเดี๋ยวนี้แบบดังแล้วหยิ่งแล้ว
เฮ้ยทำไงอ่ะ
จัดคอมประชดเลยปะล่ะ
เอาดิ
ประกอบคอมประชดไปเลยแล้วก็ไหนๆจะ
เออ
Commart แล้วใช่ปะ
ใช่
ประกอบเสร็จปุ๊บเอาไปประมูลที่งาน Commart เลยบาทเดียว
เฮ้ยประมูลเลยเหรอ
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
เอาดิเอาดิ
ไปงั้นช่วงนี้เอาสีอะไรดีวะสีขาวไหมคอมสีขาวขาวเอาแบบขาวๆ clean แรงๆสวยๆปกติเราประกอบมันงบเท่าไหร่นะ20,000เนี่ย
สีขาว คลีนคลีนนะ แรงๆเหรอ 2-3 หมื่นประมาณ
2-3 หมื่นที่เราไปประกอบกันที่ Advice Spectrum วันนี้130ไหม
ใช่ ว่าเดี๋ยว130อะไรแสนเหรอ
130K
อุ้ย
เอาให้สุดไปเลยข้อหาไม่ยอมมาทำงานแล้วเราเอาเครื่องนี้ไปประมูลที่งาน Commart กัน
เฮ้ย
ไปเตรียมของมาเรียบร้อย
โอ้โห
จัดแม่งให้สุดไปเลยเครื่องนี้
เออสุดจริง
เครื่องนี้บอกเลยนะพี่เลือกแบบว่าสิ่งที่พี่อยากได้ที่สุด
จริงเหรอ
เอาแบบถ้าสมมติพี่จะซื้อเองอ่ะ พี่จะเลือกชิ้นนี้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 พี่ก็เลยจิ้มมาเป็นเครื่องนี้
โอ้โห
อย่างแรกขอพามาดู CPU ก่อน
ไม่
i9 13900K อาจจะไม่ต้อง
ไอ้เก้า
Special Edition แต่แค่นี้ก็น่าจะแรงพอ
โอ้โหสุดละใช่
ใช่ไหมแล้วก็อย่างที่บอกวันนี้คอนเซปต์สีขาว
ใช่
การ์ดจอสีขาว
ไหนก็จอ
อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบตัวฮงตัวฮอปพี่รู้สึกว่าราคามันเกินความจำเป็นไป
อืม
นี่เลยนี่ไหม
โอ้โห
4090แล้วดูแล้วดูแล้วดู
อืม
โคตรขาว
คลีนมาก
จริงแล้วดูดิตัวใบพัด
อือหือ
เป็นรอยหยักๆแบบมันสวยอะ
อื
แล้วดูด้านข้างด้านข้าง
ม นี่
ของใหม่ลอกแม่งเลย
เฮ้ยเข้าไป
นี่
เฮ้ย อืมอุ้ยเงาวับ
โอ้โห นี่มี16 พินอย่างสวยดูด้านหลัง
อืมโอ้โห
สีขาว
อืม
แน่นอนอะไรที่มันขาวๆเราต้องจัดแรม
ไหนแรม
พี่ก็สาวก G Skill อยู่แล้วเครื่องนี้ก็เอาไปดิมีสีขาวสีเงิน
โอ้โห
บัตร6,000
โอ้โหวัดทุกวัน
ไอ้ยะขาวพอเปล่า
อืมคลีนมาก
แน่นอนนี่ชุดน้ำ
เออชุดน้ำ
Kraken 360ไม่ธรรมดาเนี้ย
โอ้โห อืมสามตอนนะ
สั่งจาก แอดไวซ์มาเรียบร้อยมีของครบเลย นี่ด้วย ASRock Z990 Steel Legend เราไม่จำเป็นต้องบอร์ดตัวท็อปเนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วตรงคอนเซปต์ด้วยสีดำเป็นไงล่ะโอ้
โอ้โห โอ้โห น้ำขาว อ๋อ
power supply เครื่องเนี้ยแน่นอน 4090 กินไฟอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
1,000 วัตต์ถึง 1,200 กำลังดีเราอยากให้แบบสายมาดู clean ที่สุด
อือฮึ
สะอาดที่สุดสวยที่สุด power supply ที่แบบออกด้านข้างนี่
เอ้ ย
ใจจริงอยากได้ตัวสายสีขาวนะแต่แบบหาไม่มีไง
โห เนี่ย
เอาตัวนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนสายที่หลังกันก็ได้
เออ นะ
SSD 2 เท
โอ้โหเหลือๆสองเท
ใช่แบบไม่แพงเกินไปแล้วก็ได้ความจุเยอะๆลงเกมแล้วก็แน่นอนครับวันนี้ชุดน้ำ
อืม
NZXT จริงๆนี่ตอนแรกกะว่าจะหาบอร์ด NZXT นะของไม่มีของหมด
ของไม่มี
เอาเซตนี้มาแล้วกันข้อหาแบบอะไรนะไม่ยอมมาถ่ายกับพี่
ไม่ยอมมาทำงานนะ
ใช่เราก็ต้องใช้เครดิตหลังบ้านเนี่ยกดของสั่งแม่งแบบฟรีมาส่งที่บ้านเอามารีวิวเอง
เออ อืม
<laughs> ป่ะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบเครื่องนี้และเดี๋ยวรอดูกันว่าประกอบเสร็จเนี่ยสวยขนาดไหนซึ่งของทั้งหมดในนี้นะครับราคาอยู่ที่ 136,780 บาทด้วยกันเป็นยังไงไปดูกันเลยมาก็วันนี้พี่ลงมือประกอบเองเลยดีกว่าไหนๆเครื่องราคาโหดอยู่แล้วใช่ป่ะเก็บเอาแบบสวยๆขอแบบใส่
โอ้โห
CPU ก่อนเลยมา พระเอกของงานหลักเรา i9-13900K โอเคครับติดตั้งลงไป CPU ตัวนี้ก็อยู่ที่ 20,000 กว่าบาทสำหรับใครที่แบบว่าอยากสุดในการใช้งานเล่นเกมทำงานก็จัดตัวนี้ไปได้ต่อมาเราจะมาติดตั้งในส่วนตัว M.2 กันนะครับซึ่งตัว M.2 ตัวนี้จริงๆมันมีค่อนข้างหลายราคามากนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาแบบถูกกลางแพงอะไรเงี้ยแต่ความแรงอะจริงๆใกล้ๆกันแทบจะไม่ค่อยหนีห่างกันแล้วนะครับแล้วก็คุณภาพอะไรต่างๆสุดท้ายก็ใช้ชิปพวก NAND Flash ของทาง SK Hynix อะไรพวกนี้แบรนด์ดังๆกันอยู่แล้วผมก็เลยตัดสินใจเลือกที่เป็นตัว XLab Gaming ราคาค่อนข้างดีได้ความจุแบบ2เทเลยคือเครื่องพวกนี้ผมมองว่าเน้นความจุเยอะไว้ก่อนแรงเนี่ยอาจจะเป็นรองแต่เน้นความจุเป็นหลักเพราะเวลาเราลงเกมสมัยนี้แบบเป็น100กิกใช่ไหมก็เลยจัดตัวนี้ไปนะครับก็ติดตั้งกันก่อน ต่อมาในส่วนของตัวแรมผมยังคงยืนหยัดกับแรม2แถวค่อนข้างเสถียรแล้วก็ทำงานได้ดีมากที่สุดนะครับซึ่งเราใช้เป็นตัว G-Skill นะครับบัส 6,000 ความจุ 16 กิกติดตั้งลงไปนี่เวลาจับติดตั้งก็พยายามจะไปจับตัวทองแดงมันจะได้ไม่มีปัญหาเวลาใช้งานกดเข้าไปครับ เรียบร้อยนี่ เตรียมบอร์ดเสร็จแล้ว สีขาวๆตัดกับสีดำ clean clean ดูสวยงามเดี๋ยวเราไปติดตั้งลงเคสกันไปมาเราจับใส่เคสกันดีกว่านะครับก็เปิดฝากันก่อนเลยโอ้เคสตัวนี้ขาวสวยมาก ได้ประกอบของอะไรที่มันขาวๆมันฟินๆจริงๆเลย ตัวนี้แกะไงวะอึ๊บกระจกแตก สวยๆสวยๆขาว clean มาดู clean แล้วโดนใจมากนะครับก็เดี๋ยวลองทาบบอร์ดกันลงดูไปสักนิดหนึ่งว่าสวยงามขนาดไหนเฮ้ย ดูเต็มว่ะมันดูขาวมันดู clean มากก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทาบชุดน้ำกันดีกว่าว่ามันจะได้มุมสายยางไหนกันนะครับถอดฟิลเตอร์ด้านบนก่อนมาชุดน้ำ NZXT clean clean สวยๆถ้าสายยางอยู่ฝั่งนี้ปั๊มน้ำเราก็จะมาทรงประมาณนี้เฮ้ย พอดิบพอดีสวยงามงั้นเราเอาเป็นทิศนี้แล้วกัน ไปยึดเลยครับมาจับใส่หม้อกันดีกว่าหลังจากติดตั้งพัดลมเสร็จแล้วขาวนวลสะใจดีจริงเลยใส่น็อตข้างบนกันครับ มาติดตั้งตัวปั๊มน้ำกันต่อกันนะครับตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องทาซิลิโคนแล้วเขามีซิลิโคนติดมาให้จากโรงงานก็แปะแล้วก็ใช้งานไม่ได้เลยดูหน้าสัมผัสมันสะอาดไหมถ้าสะอาดแล้วก็วางแนบเข้าไปแล้วก็ขันได้เลย เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเขียนไว้เลย connect SATA power before turn on the PC อย่าลืมต่อสาย SATA นะครับลอกพลาสติกออก ลอกออกให้ครบไม่งั้นไม่สวยแล้วก็ร้อนด้วยต่อมานะครับทำการติดตั้งตัว power supply เข้าไปในเครื่องกันก็อย่างแรกดูก่อนเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยต้องใช้สายอะไรบ้างนะครับเส้นหัวใจหลักสำคัญสุดก็น่าจะเป็นตัว 24 พินติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนที่จะใส่ power เข้าไปตัว power supply ตัวนี้ที่ผมเลือกใช้มันเป็นของ Corsair นะครับข้อดีก็คือมันเป็นรุ่นที่สายไฟออกข้างหัวเขาจะเล็กเวลาจัดเก็บสายอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆนะครับก็ใส่เข้าไปเลยอีกเส้นหนึ่งสำหรับการ์ดจอ16 พินหัวแบบใหม่ใช้งานสะดวก ต่อมาเป็นในส่วนของตัว CPU นะครับจ่ายไฟเลี้ยงให้กับ CPU เป็น 8 พินใช้ 2 เส้นเพราะว่าเมนบอร์ดตัวนี้เป็นแบบ 8 พิน 2 หัวด้วยกันต่อมาอีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของตัว SATA Power อันนี้เอาไว้จ่ายไฟให้กับตัวชุดน้ำของทาง NZXT ติดตั้งลงไปเลยเรียบร้อยสายไฟจะอยู่มุมด้านในสุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งเข้าไปในส่วนของตัวเคสกันดีกว่าใส่เข้าไปเลยครับสายไฟเขาก็จะอยู่ทางด้านข้างตรงนี้แทนจริงๆ power รุ่นนี้เราใส่สายทีหลังก็ได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากแล้วก็ทำการขันน็อตกัน หลังจากติดตั้ง power เสร็จเรียบร้อยนะครับให้ทำการเชื่อมต่อสายไม่ว่าจะเป็นสายพัดลมสาย CPU สาย 24 พินสายอะไรต่างๆให้เรียบร้อยทั้งหมดก่อนนะครับซึ่งขั้นตอนการติดตั้งการ์ดจอเนี่ยจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ผมก็ใส่ 24 พินก่อนเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เวลาในการจัดเก็บสายสักครู่หนึ่งครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือการ์ดจอ สวยไหม
อืมคลีนมาก
ดูคลีนดูสวยนะครับ สวยไหม
โหอยากได้เลย
ลงตัวมากเลยนะจริงๆใช่แล้วคือเครื่องนี้ถ้าสมมุติแบบ
เออมันขาวเงินเงินอ่ะ
ถ้าใครแบบอยากประกอบตามอ่ะแล้วถ้ากลัวว่างบมันจะสูงเกินไปเพราะอย่างของหมดนี่มัน130,000ใช่ไหม
อืม
ก็ลองลดการ์ดจอลงเหลือสัก 4080 ก็จะเหลือสัก100,000ละเพราะมันจะถูกกว่าประมาณ 20,000 แล้วก็ลองปรับ CPU อาจจะสัก i7 ก็ได้
เออ
ถ้าแบบอยากได้สุดเหมือนเดิมเนาะก็ i7 น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อะลดลงมาอีกประมาณ 6,000 บาทก็เท่ากับว่าถูกลงมาอีกประมาณเหลือแสนเดียว
อืม
โดยประมาณแสนเดียวประมาณ100,000อันนี้ทีเด็ดไฮไลท์ของ Galax พัดลมพิเศษ เพิ่มความเย็น
ติดแบบนี้เหรอ
ใช่เขามาเป็นแบบสลักล็อก
โอ้โห
ไฟขาวทั้งเครื่องยังสวยอ่ะ
เออ
ปิดเครื่องไม่เปิดก็สวย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู insert สวยๆ แล้วก็เปิดเครื่องตัวนี้พร้อมกับไป test เครื่องกันดีกว่าไป ประกอบเสร็จแล้ว อย่างเนียนนะเนาะ คือแบบ มันเนียนมันสวยมันกริบมัน หาที่ติไม่ได้จริงๆที่ติก็มีอย่างเดียวขัดใจน่าจะเหมือนกัน แสงไฟการ์ดจอ เส้นเดียวโดดๆเลยนะครับคือถ้าเส้นตัวเนี้ย มันกลายเป็นสีขาวมันจะเป็นอะไรที่สุดมากแล้วแบบตัวการ์ดอ่ะผมชอบความที่แบบพอเห็นด้านข้างตรงเนี้ยมันแบบดูไม่เยอะเกินไปมันได้การ์ดจอที่แบบหนา3สล็อตกว่าเกือบ4สล็อตเนี้ยมันทำให้ดูเต็มให้มันดูแน่นนะแล้วก็บวกกับตัวไฟ RGB ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟแรมไฟเมนบอร์ดไฟการ์ดจออะไรเงี้ย มันสวยจริงสวยแบบสวยสะใจมากใครที่แบบอยากจะลอกตามก็ลอกได้ซึ่งเครื่องนี้เอาจริงๆไม่รู้ผมจะลอง test เกมทำไมอาจจะให้ดูเกมเดียวพอ The Last of Us ยังไงมันก็เล่นได้นะครับอ่ะเรามาดู CPU ดูสเปคกันดีกว่ามาเข้ามานี่ก็ top กันไปอะเนาะ i9 13900K แรมก็ bus 6,000 XMP ติดเลยเมนบอร์ดนี่ BIOS ยังไม่อัพก็ใช้งานได้แล้วไม่จำเป็นต้องอัปเดต BIOS ก็ได้หรือว่าถ้าอยากเต็มประสิทธิภาพไปอัปเดตซะการ์ดจอ 4090 โอ้โห Resize Bar เปิดสุดสุดจริง driver ลงใหม่ล่าสุดเรียบร้อยความแรงเครื่องนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วดูอุณหภูมิ CPU 28
เย็นเฉียบ
เย็นเฉียบจริงเย็นเฉียบจริงอะลองดูสักเกมหนึ่งจริงๆเครื่องนี้ถือเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะใครแบบอยากซื้ออะแอดไวซ์มีของครบหมดเลยแล้วใครอยากได้คอมที่โคตรถูกเงี้ยคอมมาดที่จะถึง 6 7 8 9 พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เดือน 7 กรกฎาคมก็ที่จะถึงเนี่ยเทป on ก็พอดีคอมมาดใครอยากได้ไปรีบจัดไปรีบจัด ขาว clean ขาว clean ขาวจริงแล้วเครื่องนี้รอติดตามได้เลยเอาไปประมูลในงานคอมมาดเงื่อนไขยังไงรอติดตามมาดูกับ The Last of Us กันดีกว่านี่ test ไปปรับสุด 4K upscale ไม่ต้องไปเปิดมันนะครับเครื่องนี้แม่งแรงอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของกราฟิก Ultra ครับปรับ Ultra สุดทุกอย่าง 90 เฟรมแล้วดูอุณหภูมิ CPU 49 การ์ดจอ 66 67 แล้วมาดู boost 2.8 กิกต้องยอมรับเลยว่าพัดลม Galax ที่แถมมาอีกหนึ่งตัวเนี่ยแม่งทำให้การ์ดแบบเย็นเวอร์มากอ่ะเดี๋ยวไปลองดูวิ่งกันนี่เลยเล่นก็เรียกได้ว่าชิวๆสิวๆใครอยากได้เฟรมเยอะกว่านี้ก็เปิด DLSS พุ่งทะลุเป็น100 เฟรมแน่นอนนะครับเครื่องนี้คือเล่นได้ทุกเกมการันตีปรับสุด อ่ะลองพึ่ง DLSS ซะหน่อยเผื่อใครที่แบบว่าโอ้โหพี่เขามีเทคโนโลยีมาให้ใช้สักนิด DLSS เอาเป็นแบบ Quality แล้วกันนะครับเราไม่เน้นความแรงมากแต่เน้นภาพสวยไว้ก่อนเล่นเกมพวกนี้นี่140 เฟรม ชอบตรงอุณหภูมิใช้ตัวชุดน้ำ Kraken ตัวนี้คือแบบประทับใจจริงนะครับ 61 62 องศา 110 เฟรม การ์ดจอ 65 องศา ก็ลองดูกันแล้วกันครับ มันไหวไม่ไหวอะครับ จบไปแล้วนะครับกับเครื่องตัวนี้ใครอยากได้ 130,000 กว่าบาท สามารถไปประกอบตามกันได้แอดไวทุกสาขา มีของหมดเลยเนาะรอบหน้าถ้าสมมุติเขาไม่มาถ่ายเราอีกเบี้ยวเราอีกจัดอีกดีไหม
จัดอีกเลยสองเครื่องเลยไหม
เอาแบบเครื่อง 200,000 อะไรอย่างงี้ไปเลยรอบหน้าแบบ
เออ
เอาให้แม่งครบอ่ะ
อืม
ก็ลองดูแล้วกันความสวยเครื่องนี้
นี่สวย
สวยจริงสวยจริงขาดสายถักเส้นเดียว